เมนูแซ่บๆของเฮาในมื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงยอดหน่ออ้อใส่เห็ดรวมผักขาใส่น้ำยานางข้นๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ตอนแรกตั้งใจว่าสิไปหาเก็บผักหนามเลาะๆห้วยค่ะแต่ว่าเหลียวไปเห็นหน่ออ้อเพิ่นปงออกมางามคักส่วนโตบ่รู้เลยค่ะว่ามันกินได้แต่แม่บอกว่ามีคนเอามาแกงกินอยู่มื้อนี้เฮาเลยสิเก็บเอาเมื่อไปลองแกงกินเบิ่งหน่ออ้อนี่ก็สิคล้ายๆกับหน่ออ้อยหรือว่าหน่อไม้เลยค่ะแต่ว่าเพิ่นสิเกิดเลาะๆห้วยคือจังหน่อไม้เนาะต้นกับใบก็แหลมยาวคือจังหน่อไม้เลยค่ะแต่ว่าส่วนดอกเพิ่นจะมีความคล้ายๆกับดอกอ้อยเนาะห้วยบ่อนนี้ก็มีหน่ออ้อหลายคักเลยจ้ะเก็บแป๊บเดียวได้กำบักใหญ่เลยแล้วเฮาก็จะเอามาปอกเปลือกเนาะค่ะวิธีการปอกก็ปอกคือจังหน่อไม้นี่แหละค่ะพี่น้องว่าหน่ออ้อนี่ยอดเพิ่นจะมีความเปราะความบางกว่าหน่อไม้เนาะค่ะยามปอกก็เลยต้องค่อยๆเบามือแหน่จักหน่อยเดี๋ยวมันสิหักเนาะบ่เบิ่งดีๆเนี่ยแทบแยกบ่ออกคือจังหน่อไม้เลยนี่ก็ไปหากับแม่เนาะค่ะก่อนสิเมื่อก็พากันหิวข้าวแฮงดีเหลียวไปเห็นบักหวดข่ากำลังสุกเต็มต้นเลยเลยพากันไปหาเก็บมากินก่อนค่ะเห็นบักหวดข่านี่ก็คิดฮอดสมัยเด็กน้อยนะคะพี่น้องมักกินแฮงเป็นบักหวดข่าป่านี่หวานแซ่บค่ะกลับมาฮอดบ้านเฮาก็สิเอาหน่ออ้อไปล้างแล้วก็มาทุบน้อยนึงแล้วก็เอามาต้มเนาะค่ะมาฮอดบ้านเฮาก็สิเอาหน่ออ้อไปต้มแล้วก็เทน้ำเพิ่นถิ่มประมาณ2น้ำเนาะค่ะเพราะว่าหน่ออ้อเพิ่นจะมีความส้มแล้วก็ความขมน้อยนึงแกงก็ใส่น้ำยานางคือจังหน่อไม้เลยแล้วก็ใส่บวบเห็ดแล้วก็บักอื้อเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อที่ตำร่วมกันกับพริกลงไปปรุงรสด้วยการใส่ผงนัวแล้วก็น้ำปลาร้าเดือดๆเฮาก็จะใส่หมูบดลงไปนำช้อนนึงแล้วเฮาก็จะค้างหม้อไว้ระหว่างนี้ก็คนดูๆแน่นะคะเพราะเฮาใส่ข้าวเบื่อนำเนาะเดี๋ยวก้นหม้อเพิ่นสิไหม้กะจนว่าทุกอย่างสุกดีแล้วเฮาก็จะใส่ลูกโดดยอดบวบผักขาแล้วก็ผักกะแยงลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้าจังหวะนี้หอมห่วยๆเป็นตาแซ่บคักจ้า
ใส่ ค่ะ น แต่ เสร็จ แต่ว่า คัน มือ พอ ก็เลย เห็น แห้ง กับ ตอน ปรุง น้ำ เสร็จ จัง สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะมื้อนี้ได้แนวแซ่บๆอีกแล้วจ้ะพี่น้อง แกงอันหน่ออ้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าแกงหน่ออ้อเนาะหนูก็เคยเฮ็ดกินเทื่อแรกค่ะพี่น้องค่ะคล้ายๆกับหน่อไม้เลยนี่เบิ่งพี่น้อง คล้ายๆหน่อไม้คล้ายๆกับอันยอดอ้อยเลยค่ะใส่กับเห็ดเนาะพี่น้องเนาะใส่เห็ดใส่ยอดบวบค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่หมูบดมาแน่น้อยนึงค่ะพี่น้องค่ะมาพี่น้องแซ่บๆนำกันเบิ่ง หน่ออ้อเนาะกกอ้อหน่ออ้อที่มันเกิดแล้วเลาะห้วยนะแหม พุ่นนะ กินเทื่อแรกคือกันค่ะพี่น้องค่ะมาลองเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องนะ มาเด้อแซ่บๆนำกันค่ะฝนฟ้าก็ทำท่าสิตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นพายุฤดูร้อนเนาะพี่น้องเนาะระวังแน่เด้อค่ะเด้อ จำเบิ่งก่อนซิมน้ำเบิ่งนัวอยู่ค่ะแต่ว่ายอดเพิ่นยังบ่ทันได้กิน ฮ้อนๆ ลองเบิ่ง หน่อออกค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นหน่อไม้เด้อ ได้อยู่ รสชาติจะออกแบบส้มๆ แล้วก็ ขมปลายๆค่ะ ขมปลายลิ้นน้อยนึงค่ะพี่น้อง บ่มีหน่อไม้แกงได้อยู่ แซ่บอยู่ค่ะ ยอดบวบ ดอกบวบ ปาด ฮ้อนๆ หอมผักกะแยงนะ ใส่หมูบด เห็นแต่ยายเพิ่นพากินแม่ว่า แต่หนูน่ะเพิ่งกินเทื่อแรกนี่ล่ะ เฮ้ยเลิศ ข้างหลังน่ะ สมุนน้อยกับพ่อสมุนน้อย วิธีเฮ็ดกินง่ายๆ แบบต้นคลิปค่ะ ก่อนเอามาแกงกัน ต้มจักสองน้ำ ต้มเอาน้ำส้ม ความส้ม ความขมเพิ่นออก แล้วก็จั่งเอามาแกง คือกันกับหน่อไม้เลยเนาะพี่น้องเบิ่ง อันเบิ่งบ่ดีในว่าหน่อไม้เลยล่ะ ผู้ใดเคยกิน คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อค่ะ เคยกินอยู่บ่ แกงหน่ออ้อ ภาษาโซ่ ภาษาหนู บ้านหนู เอิ้นว่า เอิ้นหยังเนาะ อะลงค่ะพี่น้อง อะลง อะลง อะลอก หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ว้าย เกิดมาก็หัวแต่เคยได้เฮ็ดกินนี่ล่ะ ฝูงบินต่ำเนาะ บินต่ำคักมื้อนี้ หลายเติบอยู่ค่ะ ใส่ผักขาแหน่น้อยนึง พอให้มันหอม ถามว่ารสชาติคล้ายๆกับหน่อไม้บ่ บ่คล้ายพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นจะมีจืดๆเนาะ อันนี้เพิ่นจะมีแบบความขมๆปลายๆ ส้มๆ แล้วก็แอบมีกลิ่นแหน่จักหน่อย เพิ่นว่ายามใดที่แบบว่าหมดยามอันอ้อยอันหน่อไม้แล้วล่ะ เพิ่นก็จะแกงอันนี้กิน ส่วนมากก็น่าจะบ่เคยกินดอกค่ะ เพราะว่าทางหนูก็คนก็บ่ค่อยนิยมกินดอก แต่บางคนน่าจะแบบส่วนน้อยแฮงที่กิน ไปเก็บผักหนาม เห็นก็เลยเก็บมานำ น่ะ บึมบึมบัมบัมเลยพี่น้องทางพุ้น เนี่ยเอาละ ยอดบวบ พอเลยพี่น้อง อิ่ม แซ่บอยู่ค่ะ ใส่เนื้อหมูแล้วเพิ่นจะออกมันๆ เนี่ย แซ่บอยู่ เอาละค่ะพี่น้อง วันนี้อิ่มแล้ว จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ มื้อนี้แกงยอดหน่ออ้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาบอกแน่เด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ